ไู่อยู่ที่นี่อยูอเปี่เดือดออไปแล้วอะไรอุ๊ยว่ะเฮ้ยเมื่อกี้แม็กหมดก่อนพแตกไปครึ่งแล้ว ล้ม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 โอ้โหงงเยมันอยู่หลังโล่มันอยู่หลังโล่ยารอม่นึอม่นเลโกโ้เมื่อกี้ยิงคุณคุณโมไม่ไม่ควรไปอยู่หน้าโล่นนะโลมันโล่มันแย่มากเลยโล่มันรับดาเมจให้มันได้เอ้มัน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  ไม่ก็อย่ยาดกันเพิ่ก็คุณก็คุณบอกให้ฝึกเอาไว้ไงผมก็ฝึกเอาไว้แล้วไงไม่คุณคุณคุณทำถูกแล้วแต่มันนั่งรอผมเลยอะมันั่งรอผมยืนน่ะ คุณทำถูกแล้วไปผมไม่ว่าอะไรหรอก